ที่รักคะ ชุดนี้สวยไหมคะ
อืมสวยดีชอบเหรอ ชอบก็ไปซื้อเลยบัตรเสริมผมอยู่กับคุณแล้วนี่
ค่ะ
ถึงแล้วเหรอ รอแป๊บนะจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละ ที่รักเขาไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ
ซี ดูนี่สิสวยไหมลูก เมื่อวานแม่ไปตลาดนัดมา เห็นเสื้อตัวเนี้ยมันสะดุดตามากเลย มันก็ไม่แพ้กับแบรนด์เนมที่พวกเธอซื้อใส่หรอกนะ ราคาก็ถูกแถมยังสวยอีกด้วย อืม ไหนไปลองใส่มาดูสิ
ขอบคุณค่ะแม่
เออซีเธอก็แต่งเข้าบ้านเนี้ยมาสักพักแล้ว มีกฎหลายข้อเลยนะที่แม่ยังไม่ได้บอกเธอ
กดอะไรเหรอคะ
บัตรเสริมของฟู่อยู่ที่เธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะ แม่ก็เป็นคนดูแลเรื่องเงินของฟู่มาโดยตลอด แต่ว่าเธอนะ เธอสองคนน่ะก็รู้ตัวดี ว่าใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย งั้นบัตรใบเนี้ย เธอมาไว้กับแม่ก็แล้วกัน ถ้าจะใช้จ่ายเมื่อไหร่ก็ค่อยมาบ่นที่แม่
แม่คะ หนูกับพี่ฟู่เราเป็นสามีภรรยากันนะคะ แล้วเงินที่พี่ฟู่หามา ทำไมหนูถึงดูแลไม่ได้ล่ะคะ
ฉันบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิ เงินที่เธอกินเธอใช้อ่ะ ก็คือเงินที่ลูกชายฉันหามาทั้งหมด ถึงเธอจะเป็นสามีภรรยากันก็ตาม มันก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องเป็นคนจัดการเรื่องเงินทั้งหมดที่ลูกชายฉันหามา
แต่ว่าแม่คะ
ไม่แต่อะไรทั้งนั้น ไปเอาบัตรเครดิตมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ที่รัก นี่คุณซื้อเสื้อที่คุณอยากได้ยังอ่ะทำไมผมไม่เห็นข้อความบัตรเครดิตเข้าเลย
ก็นี่ไงคะ ชุดที่แม่คุณซื้อให้
ชุดเนี้ยนะ
ซีดูนี่สิลูก สวยไหมแม่ซื้อมาให้หนู
แม่ครับ แม่เอาเสื้อน้องสาวออกมาทำไมครับ
แกพูดอะไรของแกฮะเนี่ยแม่เพิ่งซื้อมาใหม่
แม่ครับ เสื้อตัวนี้ผมเป็นคนเลือกให้น้องสาวเองกับมือ เพราะวันนั้นน่ะเป็นวันแรกที่น้องสาวทำงานแล้วแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อย ผมก็เลยซื้อเสื้อตัวนี้ให้น้องสาแล้วผมก็เป็นคนจ่ายเงินให้ทำไมผมจะจำไม่ได้ล่ะครับแม่
นี่แกจะบอกว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อเก่าใช่ไหม เสื้อเก่าแล้วไง เมียแกมันใส่เสื้อเก่าไม่ได้หรือไง นี่แกคงจะลืมไปแล้วสินะ ว่าตอนเด็กๆอ่ะบ้านเราก็ลำบาก ตัวแกเองอ่ะ ก็ใส่แต่เสื้อผ้ามือสองของคนอื่นมาตั้งเท่าไหร่แล้ว
แม่ครับ ยุคสมัยมันไม่เหมือนกันแล้วนะครับแม่ ซี บัตรเสริมผมก็ให้คุณไปแล้วนี่คุณอยากได้อะไรอ่ะคุณก็ซื้อเลยนะ
ต่อไปอ่ะนะ เมียของแกก็ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเหมือนแต่ก่อนไม่ได้ละ เพราะตอนนี้บัตรมันอยู่ที่แม่ ถ้าต่อไปอ่ะ ถ้าจะใช้จ่ายอะไรอ่ะก็ต้องมาขออนุญาตแม่ก่อน
นี่มัน หมายความว่าไง
บัตรเสริมที่คุณให้ฉัน ฉันให้แม่ไปแล้วค่ะ
ก็เมียแกงานการก็ไม่ทำ กินก็เงินของแก ใช้จ่ายอะไรก็เงินของแก แม่เห็นแล้วมันขัดหูขัดตาไปหมดเลย
แม่ครับ แม่ช่วยทำความเข้าใจใหม่ด้วยนะครับ ผมกับซี เราสองคนเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย เงินทั้งหมดที่ผมหามาทุกบาททุกสตางค์เนี่ย มันเป็นสินสมรส นั่นหมายความว่า ภรรยาผม เขามีสิทธิ์ในเงินผมทุกบาททุกสตางค์ แล้วซี ก็ไม่ได้ไม่อยากทำงานนะครับ แต่ก่อนที่เราจะแต่งงานกันเราตกลงกันแล้วว่าผมเป็นคนหาเงิน ซีเป็นคนดูแลบ้าน ผมไม่อยากพูดอะไรมากไปกว่านี้ บัตรเสริมใบนั้นน่ะแม่เอาเก็บไว้เลยนะครับ รหัสอะไรแม่ก็รู้อยู่แล้ว อ่ะบัตรใบนี้คุณเก็บไว้นะ ไป เดี๋ยวผมอ่ะจะพาคุณไปซื้อเสื้อผ้าใหม่